สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สุดปังลิซ่าฟาดอันดับหนึ่งที่สุดแห่งปี 2565 จากกรุงเทพโพลกรุงเทพโพลโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เปิดเผยผลการสำรวจความคิดเห็นประชาชน เรื่องที่สุดแห่งปี 2022 โดยเก็บข้อมูลจากประชาชนทั่วประเทศจำนวน 1,141 คนพบว่า ด้านผู้มีชื่อเสียงศิลปินนักแสดงที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์สู่สากลที่สุดแห่งปี 2022 อันดับแรกคือลลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink คิดเป็นร้อยละ 48.3 รองลงมาคือศุกลวัฒน์คณารศหรือเวีย คิดเป็นร้อยละ 10.7 และดนุภาคณาธีรกุลหรือมิลลิ คิดเป็นร้อยละ 10.4 นอกจากกระแสแล้วผลงานเดี่ยวก็ยังโดดเด่น ในปี 2022 ลิซ่าคว้ารางวัล MTV VMAs และ MTV EMA ในสาขา Best K-pop ผลงานเพลงที่ปล่อยในปี 2021 ยังคงฮอตฮิตอย่างเพลง Money เพลงเดี่ยวศิลปิน K-pop ที่มียอดสตรีมมากที่สุดใน Spotify ปี 2022 อีกทั้งยังมีผู้ติดตาม IG รวมสูงที่สุดใน K-pop 85.6 ล้าน follower และยังมีสถิติอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งยอดการค้นหาทาง Google และ YouTube Worldwide รายบุคคลสูงที่สุดในศิลปินหญิง K-pop iTunes Chart และอื่นๆ อีกมากมาย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ